สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หุ้นนอกมอนิเตอร์ วันนี้เรามีข่าวใหญ่ให้ติดตาม ทั้งรายงานแรงงานสหรัฐที่ทำให้เฟดอาจลดดอกเบี้ย ราคาทองคำพุ่งทำสถิติใหม่ การประชุม OPEC+ ที่ขยายกำลังผลิต Nvidia ประกาศ Buyback แสนล้าน และที่สำคัญคือผลประกอบการของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่กำลังจะรายงานในสัปดาห์นี้
เริ่มจาก Jobs Report เดือนสิงหาคม ตัวเลขจ้างงานเพิ่มต่ำกว่าคาดมาก ทำให้อัตราว่างงานขึ้นเป็น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์สูงสุดในรอบ สี่ ปี นักลงทุนตีความว่าเฟดอาจลดดอกเบี้ยเร็วขึ้น
ผลกระทบชัดเจน bond yield สิบ ปี ร่วงต่ำกว่า สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ดอลลาร์อ่อนค่า และราคาทองคำพุ่งทะลุ สามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดใหม่
Goldman Sachs คาดว่าทองยังไปต่อได้ถึง สามพันเก้าร้อย หรือแม้แต่ สี่พัน ดอลลาร์กลางปีหน้าหากเฟดหั่นดอกเบี้ยจริง
ดังนั้น วันพฤหัสที่ สิบเอ็ด กันยายน เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งไทย ต้องจับตา CPI สหรัฐ เพราะจะเป็นตัวแปรสำคัญต่อการตัดสินใจของเฟด
ฝั่งยุโรป ECB จะประชุม สิบถึงสิบเอ็ด กันยายน และแถลงผลวันพฤหัสเวลา สองทุ่มครึ่งไทย แม้คาดว่าจะคงดอกเบี้ยที่ สองเปอร์เซ็นต์แต่โทนคำพูดของลากาดคือประเด็นสำคัญ
ด้านพลังงาน OPEC+ ประชุมออนไลน์วันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งไทย แหล่งข่าวเผยว่า กลุ่มจะเพิ่มกำลังผลิตเดือนตุลาคมอีกราว หนึ่งแสนสามหมื่น ถึง สามแสนห้าหมื่น บาร์เรลต่อวัน หลังเพิ่มเพิ่มไป ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาร์เรลในเดือนกันยายน
ทำให้ราคาน้ำมันฟิวเจอร์สปิดลบ ดับเบิลยู ที ไอ ลด สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เบรนท์ลด สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์และก๊าซธรรมชาติลด หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์นักลงทุนกังวล supply จะล้นตลาด
ฝั่งเทคโนโลยี Nvidia ประกาศ Buyback หกหมื่น ล้านดอลลาร์ และจะมี ซี เอฟ โอ ขึ้นเวทีงาน Goldman Sachs Communacopia วันจันทร์ที่ แปด กันยายน เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้า นาทีตามเวลาแปซิฟิก หรือตีสองยี่สิบห้านาที วันอังคารที่ เก้า กันยายน เวลาไทย
แต่อีกด้านนักลงทุนบางส่วนกังวลว่า เงินก้อนนี้ควรใช้เพิ่มการลงทุนด้านวิจัย และโรงงานผลิตชิปหรือไม่ เพราะคู่แข่งอย่าง เอ เอ็ม ดี Intel และจีนกำลังเร่งพัฒนาเพื่อตีตลาด เอ ไอ
ขยับไปที่ Ambarella หุ้นพุ่ง สิบหกเปอร์เซ็นต์หลังรายได้โตเกินคาด และปรับเป้าทั้งปีโต สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากความต้องการชิป Edge เอ ไอ ห้า นาโนเมตร ที่ใช้ในหุ่นยนต์และยานยนต์
ฝั่งผู้บริโภค Apple Event ในธีม All Dropping จัดวันอังคารที่ เก้า กันยายน เวลาเที่ยงคืนไทย เตรียมเปิดตัว iPhone สิบเจ็ด และ iPhone สิบเจ็ด Air รุ่นประหยัด กระทบ supply chain และตลาดมือถือเอเชีย
เข้าสู่ไฮไลท์ใหม่ ผลประกอบการสัปดาห์นี้ วันจันทร์ที่ แปด กันยายน Casey General Store คาดกำไรต่อหุ้น ห้าดอลลาร์ศูนย์สอง และรายได้ สี่จุดสี่แปด พันล้านดอลลาร์
วันอังคารที่ เก้า กันยายน ยักษ์ใหญ่คือ Oracle คาดกำไรต่อหุ้น หนึ่งดอลลาร์สี่สิบแปด และรายได้ สิบห้าจุดศูนย์สาม พันล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ยังมี GameStop Fuel Cell Energy Synopsys และ Rubrik
วันพุธที่ สิบ กันยายน Chewy คาดกำไรโต สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กันยายน Adobe คาดกำไรต่อหุ้น ห้าดอลลาร์สิบแปด และรายได้ ห้าจุดเก้าหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ พร้อมด้วย Kroger
หุ้นกลุ่มนี้สะท้อนทั้งภาพเทคโนโลยี Cloud เอ ไอ Retail และ Consumer ครบทุกธีมที่นักลงทุนต้องติดตาม
ด้าน ไอ พี โอ Klarna Fintech จากสวีเดน เตรียมเข้าตลาดมูลค่า หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ ระดมทุน หนึ่งจุดสาม พันล้าน พร้อมกับ Gemini Space Station Figure v i l l e g e n d s และ Black Rock Coffee
สรุปกลยุทธ์สัปดาห์นี้ หนึ่ง จับตา CPI และ ECB สอง ทองคำยังยืนเหนือ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ สาม เทคโนโลยีนำโดย Nvidia Apple Adobe และ Oracle สี่ Retail และ Consumer GameStop Kroger และ Chewy ห้า พลังงานจาก OPEC+ และ หก ไอ พี โอ ที่กำลังกลับมาคึกคัก
นี่คือภาพรวมทั้งหมดจากหุ้นนอกมอนิเตอร์ ถ้าชอบการสรุปข่าวลงทุนที่กระชับ เข้าใจง่าย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
และตามธรรมเนียมเนื้อหานี้เพื่อการให้ข้อมูล ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน